อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหมล่ะ โอ้ น่าอร่อยจังเลย <laughs> น้องแมววิ่งลงไปซื้อเองเลยนะคะ น่าอร่อย น่าอร่อยยัมมี่ ว้าว อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก ไอติมใหญ่กว่าคนอีกนะครับ <laughs> ว้าว ทำไม ทำไมลูก โอ้โห ไอติมยักษ์ อร่อยไหม แบ่งกินด้วยหน่อยได้ไหมนี่ น่าอร่อยจัง